ข้อมูลสถิติของทางศบคนะครับหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ที่ได้สรุปยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยครับวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อรวมนะครับ 14,575 รายครับโดยจำแนกเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ 13,503 ราย ผู้ติดเชื้อภายในเรือนจำหรือที่ต้องขังนะครับจำนวนทั้งสิ้น 1,072 รายครับ ผู้ป่วยสะสมนะครับ 438,844 รายครับยอดนี้สะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนแล้วนะครับ ส่วนหายป่วยกลับบ้านนะครับ 7,775 รายด้วยกันครับ หายป่วยสะสมแล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น 292,726 รายเป็นยอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเช่นเดียวกันและต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาติหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น 114 รายด้วยกันนะครับ เมื่อเราเห็นสถิตินะครับก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่แต่สิ่งสำคัญแล้วเมื่อเราได้เห็นสถิติต้องไม่ตระหนักนะครับไม่ตระหนกแต่ให้เราตระหนักนะครับตั้งสติให้ดีดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับ